สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PraeProud Channel เย้ หลังจากจบ EP 3 ไปทุกคนได้ยินใช่ไหมว่าน้องนั้นมีเพลงใหม่ตอนฟังก็คือแบบกามิกาใจมาก น้องนั้นร้องเพราะมากแบบโอ๊ยเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงใหม่ อยู่ๆจ้า ดูมันดีก็คือจัดให้เลย เมื่อวันที่ 19 ก็คือ MV เพลงใหม่มาแล้ว ชื่อเพลงว่าคนเดียวไม่ได้แล้วแบบเฮ้ย เพลงต่อจากเพลงคนเดียวหรอ หรือยังไง ชื่อเพลงอะแล้วว่ามันเหมาะกับการเป็นคนเดียวมากๆเลยแบบคนน้องคนเดียวแบบอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วจริงๆ เพลงเต็มจะเป็นยังไง เราไปฟังกันเลยดีกว่า เย้ อุ้ย อุ้ยน้องนายน่ารักจัง
เคยเตือนเธอบ่อยๆแล้วไง ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใคร ไม่ต้องการความผูกพัน ไม่ต้องการคนอื่นเข้าใจ
โอ้โห คำนี้ก็ใจจริงปล่อยมาคือแบบ
ยังจะคอยมาเป็นห่วงทุกวัน
โอ๊ย อุ้ยมีซีรีส์ด้วย
ทำให้ฉันรู้สึกสำคัญ
แบบมันฟังแล้วแบบ Celtic เลยมันคือแนว Celtic เลยอ่ะ
แบบไม่เหมือนเดิมเธอ ทำอะไรลงไป
อุ้ยซีนในพีสามมาเต็มเลยอ่ะ
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใคร อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ เคยเป็นใจไปไหนเองก็กลายเป็นเหงาเก่งได้ยินเพลงยังเหงาเลยคนไม่เคยมีใคร
อุ้ย โอ้ยดีมากอ่ะ
เกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ ช่วยคิดถึงกันหน่อยช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
โอ้ยแบบให้ชวนเธอมาเหงาด้วยกัน น่ารักจัง
เธอจะมาแค่รู้จักหรือจะรักกันไอ้ฉันเป็นคนคิดไม่เก่งตามไม่ค่อยทันจะคบยังไงก็ได้ไอ้ฉันมันพูดง่ายๆแต่หากว่าคิดสนุกแค่ไหนช่วยบอกให้ฉันเข้าใจเธอ ทำอะไรลงไป
อืม
เธอ ทำอีกทีได้ไหม เพราะเธอมาทำคนไม่มีใคร อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ
โอ้โห
เคยเป็นใจไปไหนเองก็กลายเป็นเหงา
โอ้ ซีนนี้
ได้ยินเพลง
ยังไม่มีนี่
คนไม่เคย
เริ่มมีซีนใหม่มาแล้ว
เกิดอาการหวั่ ไหวเพราะเธอ ช่วยคิดถึงกันหน่อยช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเล
โอ้
ย
ย
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใครอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ เคยเป็นใจเป็นได้เองก็กลายเป็นเหงาเพลงได้ยินเพลงยิ่งเหงาละ
โอ้ย
คนไม่เคยมีใครเกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ ช่วยคิดถึงกันหน่อย
อืม
ช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
เพราะมากทุกคน
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใครอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ
โอ้ย พี่ฟูจริ
เคยเป็นใจเป็นไหนเองก็กลายเป็นเหงาเพลงได้ยินเพลงยิ่งเหงา
ง โอ้ ย พี่ฟูแต่งจริงทุกคนแบบ
เลย คนไม่เคยมีใครเกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ ช่วยคิดถึงกันหน่อยช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
โอ้ย โอ้ยเพลงดีมากอ่ะมันเป็นเพลงสำหรับคนเดียวจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่าหลังจากที่เฮียอี้อ่ะกลับมาอยู่ด้วยกันกับน้องในช่วงที่เฮียอี้ป่วยอ่ะคือมันทำให้กลับกลายเป็นว่าน้องอ่ะไม่สามารถที่อยู่คนเดียวได้แล้วคือน้องเดียวรู้สึกว่าแบบตั้งแต่มีเฮียมาอยู่ด้วยตั้งแต่ตอนนี้มันทำให้รู้สึกดีมากๆเพราะอย่างตัวละครคนเดียวอ่ะตั้งแต่ที่เฮียอี้คอยอ้อนคอยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้น้องเดียวที่อยากจะไปสวิตอ่ะกับลังเลว่าจะไปดีไหมไม่ไปดีไหมแต่ใจนึงก็รักเขามากแต่อีกใจนึงก็ไม่อยากเจ็บแบบนี้แล้วน้องไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คืออะไรอ่ะพอการที่เฮียอี้เข้ามาทำแบบนี้มันก็ทำให้น้องรู้สึกแบบคือเราเหงาคนเดียวมาตลอดแบบทำไมไม่แบบเข้ามาแบบมาเหงาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเหงาเราว่าเพลงมันมาในบริบทที่ดีมากๆเลยอะตอนน้องอะรู้สึกดีมากๆกับการที่มีเฮียอี้เข้ามาแต่อีกในหนึ่งอะน้องก็กลัวว่าถ้าวันนึงเฮียอี้จำได้อะไรเงี้ยแล้วอ้าว ความรู้สึกที่มีให้อ่ะมันจะหายไปไหมโอ้ยมันเพลงมันดีแบบ เพราะว่าเราคนดูอีกรอบ คนดูอีกรอบนะมันจะมีซีนเก็บตกอยู่อ่ะเราจะไปเก็บซีนเก็บตกในเพลงกันอีกรอบ DMDMUSIC คนเดียวไม่ได้แล้ว
เคยเตือนเธอบ่อยๆแล้วไง
อือฮึ
ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใคร ไม่ต้องการความผูกพัน ไม่ต้องการคนอื่นเข้าใจหน่อย
อืม
ยังจะคอยมาเป็นห่วงทุกวัน ทำให้ฉันเริ่มรู้สึกสำคัญ ใจที่โดนสะเก็ดมันก็เริ่มจะเจ็บแบบไม่เหมือนเดิมเธอ
อืม
ทำอะไรลงไป เธอ ทำอีกทีได้ไหม
โอ้ ย โอ้ย
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใคร อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ เคยเป็นใจเป็นไหนเองก็กลายเป็นเหงาเข่งได้ยินเพลงยังเหงาเลยคนไม่เคยมีใครเกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ ช่วยคิดถึงกันหน่อย
โอ้
ช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
ย โอ้ยพอฟังเนื้อหาแล้วคือ ยิ่งตอกย้ำความเป็นคนเดียวเข้าไปอีกอ่ะ ติดหูเลยเนี่ย
เธอจะมาแค่รู้จักหรือจะรักกันไอ้ฉันเป็นคนคิดไม่เก่งตามไม่ค่อยทันจะคบยังไงก็ได้ไอ้ฉันมันพูดง่ายๆแต่หากว่าคิดสนุกแค่นั้นช่วยบอกให้ฉันเข้าใจเธอ ทำอะไรลงไป เธอ
อืม
ทำอีกทีได้ไหม
โอ้ย
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใคร อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ
โอ้ย อืม
เคยเป็นใจเป็นไหนเองก็กลายเป็นเหงาเพลงได้ยินเพลงยังเหงา
คือ โอ๊ย มาแล้ว นี่คือหนึ่งซีนแรกที่เรายังไม่ได้เห็นกันใน trailer
คนไม่เคยมีใคร
เดี๋ยวจบเพลงเรามา
เกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ
เดากันว่าเป็นซีนไหน
ช่วยคิดถึงกันหน่อยช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
โอ้นี่ก็อีกหนึ่งซีน มาสองซีนแล้วนะที่แบบเราไม่เห็นกันใน trailer
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใคร อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอ เคยเป็นใจเป็นไหนเองก็กลายเป็นเหงาเพลงได้ยินเพลงยังเหงาเลยคนไม่เคยมีใครเกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ
โอ้ย เนี่ยก็คือ เริ่มแล้วนะเริ่มจำแล้วนะท่อนหงท่อนหูอะ
ช่วยคิดถึงกันหน่อย
เฮ้ยน่ารักจัง
ช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
ชอบจริงๆฟังแล้วก็แบบ น่ารัก
เพราะเธอมาทำคนไม่มีใครอยู่คนเดียวไม่ได้เพราะเธอ
พี่แอม compose
เคยมั่นใจไปไหนเองก็กลายเป็นเหงาเข่งได้ยินเพลงยังเหงาเลยคนไม่เคยมีใครเกิดอาการหวั่นไหวเพราะเธอ ช่วยคิดถึงกันหน่อยช่วยมาหาบ่อยๆไม่ก็ย้ายมาเหงาด้วยกันเลย
โอ้ยแบบ ฟังซ้ำก็ยังเพราะแบบ กามิกัดใจโอ้ยก็โตมากับยุคนั้นนะก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับแนวเพลงของพี่เอฟูมากๆชอบมาตั้งแต่ตอนเพลงคนเดียวแบบพี่เอฟูก็เป็นคนแต่งพอมาเป็นคนเดียวไม่ได้แล้วก็ยังเป็นพี่เอฟูแบบเราชอบมากจริงๆคราวนี้เรามาดูซีนเก็บตกกันดีกว่าอะอย่างซีนแรกที่โผล่มาจะเป็นซีนที่เฮอี้และน้องคนเดียวยืนอยู่น่าจะเป็นตรงบันไดเราคิดว่าน่าจะเป็นถ้าหลังจากที่เราดู EP 3 จบแล้วมาดู EP 4เราคิดว่าน่าจะเป็น หลังจากที่เคลียร์กันเรื่องประเด็นของอิงอิงกับอันอันหรือไม่ก็อาจจะเป็นหลังจากนั้นน้องเดียวคือแบบหน้าตาแบบ ร้องไห้เลยเหมือนมาบอกอะไรสักอย่างกับเฮียอี้อย่างเงี้ยเราคิดว่าน่าจะมีประเด็นอะไรสักอย่างที่ทำให้น้องเดียวแบบรู้สึกแย่ถึงขั้นต้องมาพูดกับเฮียอี้เราก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นหลังจากซีนที่เคลียร์เรื่องของอิงอิงกับอันอันแล้วอ่ะมันทำให้เฮียอี้กับคนเดียวเปิดใจกันมากขึ้นกล้าที่จะพูดอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น แล้วก็อย่างอีกซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่เฮียอี้กับคนเดียวนอนอยู่แล้วเฮียอี้คือใส่ชุดนั้นน่าจะเป็นซีนก่อนที่น้องจะเล่าให้ฟังเรื่องที่ตัวเองฝันเรื่องเสือทุกวันเพราะว่ามันคือซีนนั้นในตัวอย่าง EP 4 พอดีก็เลยคิดว่าน่าจะใช่น่าจะเป็นซีนที่แบบหลังจากเคลียร์เรื่องของอิงอิงกับอันอันเสร็จแล้วเหมือนพอมันเปิดใจไงน้องก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังว่าตัวเองนอนฝันถึงเสือทุกวันอะไรเงี้ยนะคิดว่าน่าจะเป็นซีนก่อนเพราะว่าชุดนั้นอะมันเป็นชุดเดียวกับที่มีซีนที่เฮียอี้ขว้างขวดไวน์อะคิดว่าซีนนั้นน่าจะเป็นหลังจากที่รู้ความจริงว่าน้องนอนฝันร้ายเรื่องเสือทุกวันเลยเนี่ยซีนกำลังหวานเลยแต่ EP 4ทุกคนรู้หลังดูตัวอย่างดราม่าแน่นอนเข้มข้นมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เพลงก็ดีทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะเพลงคนเดียวไม่ได้แล้วของน้องนัทฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วก็มีให้ดาวน์โหลดใน iTunes Store เรียบร้อยแล้วอ่ะอย่างใน IG Story ทุกคนก็ไปลงกันได้นะเพลงเขาดีจริงๆทุกคนแบบบอกเลยว่าเพลงนี้มีสิทธิ์ mass มากอะอย่างเพลงคนเดียวอะเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในด้อมยังชอบเลยแบบฟังบ่อย มากๆอะแล้วเพลงคนเดียวไม่ได้แล้วต้องแบบ mass แน่ๆอะอย่างเพลงคนเดียวมันกลายเป็นเพลงหลักไปได้แล้วมันเป็นเพลงเศร้าแล้วคนเดียวไม่ได้แล้วมันจะเป็นไปได้ได้ยังไงใช่ไหมทุกคนอย่าลืมไปโหลดกันนะทุกคนใน iTunes Store ก็คือ19 บาทเองเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีใน Line Melody นะแต่ก็คิดว่าหลังจากลงคลิปเนี้ย Line Melody น่าจะมาแล้วก็คือทุกคนไปโหลดกันได้นะเพลงเขาดีมากก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะกับดื้อเฮียก็หาว่าซน on air ทางช่องวัน 31 ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ย้อนหลังเวลา 5 ทุ่มครึ่งทาง YouTube Mandee Channel แล้วก็ Uncut Version ใน iQIYI เพลงประกอบดีทุกเพลงจริงๆค่ะซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ในอนาคตน่าจะมีเพลงใหม่ๆเพิ่มมาเพราะว่าในวันงานมาดื้อเฮียกับอี้เดียวก็คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่แม็กหรือพี่ออปชั่นนี่แหละที่พูดว่าเดี๋ยวพี่แม็กจะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะโอ้ยรอฟังเลยก็มาตรฐานแบบ mandeework เพลงประกอบซีรีส์ดีปังอยู่แล้วไงไม่ต้องพูดถึงเพลงเขาดีจริงตั้งแต่เพลงดื้ออะถ้าใครยังไม่เคยฟังเพลงดื้อนะคะก็สามารถไปฟังเพลงเปิดของซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนได้นะคะยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้นะคะ ก็ จะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าเราลงคลิปนี้แล้วเราน่าจะแก้ปัญหาของ EP 2 เสร็จแล้วแล้วก็ EP 3 ถ้าทุกคนได้ดู React นี้ก็แสดงว่าเราลง EP 3 แล้ว <laughs> ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกัน EP 4 นะคะบ๊ายบายเจอกันจ้า